สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ โอ้ยใกล้จะบ่ายโมงแล้วหนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย นี่บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
ทุกอย่างแบบร้อนแบบนึ่งแบบทอด มีหมดเลยทั้งยำทั้งตำทุกอย่างเลยทะเลทุกอย่าง
ไว้ยำไว้ทอดไว้นึ่ง
ยำจ้ะ ทุกอย่างเลยจ้ะ
ตำ หนูนา เอาส้มตำเนาะขนมจีนแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ
จ้ะของเจ๊ดวง
ดูร้านดูร้านกาแฟโบราณนมเย็น
เจ้าประจำ
เมนูชากาแฟโบราณมีทุกอย่าง
เจ้าประจำเริ่มแรกเริ่มแรกเลย
เจ้าประจำนาลุงพลนะคะ โอ้ย แต่มันในนี้เป็นเจ๊ดาว
จ้ะ
แต่จริงๆคือ
เจ๊ดวง
เจ๊ดวงนะคะ
ดวงดาวนั่นแหละโอเค
ดวงดาวโอ้ดวงดาว
เย้
นี่นะคะ เจ้าเดียวใน
เชิญเลย
นาลุงพลเด้อค่ะ
จ้ะ
โอ้น้ำยาใหญ่ค่ะ น้ำลายไหลอีหลีเอาแว่รับอุดหนุนเราได้เด้อค่ะ
เอา เลย
เด้ออุดหนุนเจ๊พวงเจ๊ดวงได้เด้อค่ะ
จ้ะ จ้ะ
เจ๊ดวงดาวนะคะ
จ้ะ
เจ๊ดวงนะคะรถ
รถ
เรียกซื้อรถหยังพี่
กาแฟโบราณเจ๊ดวง
ค่ะ เจ๊ดวงเคลื่อนที่บ่เจ๊ดวงเดลิเวอรี่
ใช่ใช่ จ้ะ
โอ้ยนะคะแต่มีชีวิตหลอดย่อนเล่าเนี่ยค่ะย่ามมือเช้า ล่ะ ข้าวเช้าดูหน้าก็สิเป็นข้าวบ่ายละค่ะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้
ทุกอย่างค่ายหนานะ
เออ ค่ะ นี่นะคะ
จ้ะ
นี่นะคะ มีทุกอย่างจริง ๆนะคะ เก่งมากๆเลยนะคะ เก่งมากๆเลย นี่ค่ะ พี่เขามีทุกอย่างเลยเจดวงนะคะ
เชิญนะ
ขายที่ทุ่งนาลุงพลนะคะ
จ้ะ
จะมาเป็นเวลาช่วงสายๆถึงเที่ยงกว่าๆเนาะ
จ้ะ
แต่หนูนาก็
ทำงานอยู่ทั้งวัน
เออหนูนาก็อยู่ที่นี่นะคะ อยู่ที่นี่อยู่ที่บ้านนี้
รับทำทุกอย่างเลยนะ
ข้าวกล่องก็ทำตอนเช้าแกทำข้าวกล่องนะคะ
รับทำข้าวกล่องทุกอย่าง
เออ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอาหารเรา
จ้ะ
ผ่านไป
ได้ล่ะได้ เด็กหน่อยเขาบอกว่าย้ายมาเซาอยู่นี่ตัวโอ้ล่ะถิ่มบ้านบ่ได้มันบ่มีคนอยู่ให้มาไกลๆนี่
ผ่านไป นี่ ผ่านไปแวบเดียวนะคะ ไว้เหมือนโกหกเราจะได้กินแล้ว
จ้ะเออโอเค
ขอบคุณนะคะ คุณพี่
จ้ะ
ค่ะ ไปกินกันค่ะไปกิน
โอเค
ถึงเวลากินแล้วพี่ก็จะได้ไปขายต่อข้างหน้านะคะ มีทุกอย่างจริงๆค่ะ ร้านเจดวงนะคะ รถเคลื่อนที่นะคะ มอไซค์พ่วงโอ้มีทุกอย่างจริงๆ โอ้ยหอมหลายหนูไปกินก็เด้อนี่มาแล้วส้มตำหอมๆลูกชิ้นนึ่ง ขนมจีน สุดยอดเลยค่ะ นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนอนเดี๋ยวลูกไม่กินเหรอเปรี้ยวไม่กินครับแม่ครับ เชิญแม่ครับ เชิญแม่กินได้เลยครับผม โอ้ยมาค่ะมาค่ะ มาเด้อค่ะ หิวข้าวค่ะข้าวเช้าได้ดิ นี่เดี๋ยวสกินให้เบิ้งเด้อค่ะ ร้านเจดวงดาวอู้เพิ่นสิไปแล้วคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ แซ่บหลายแซ่บหลาย หอมหลายหอมหลาย นั่งกินบันไดนี่เลยเด้อค่ะเด้อนี่ ใส่บันไดเป็นประโยชน์เลย ตั้งสูงๆสิได้เห็นเนาะ นี่คือตำบักฮุงซิมกัน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ สุผู้สุคนมาเด้อค่ะมาเด้อ ผักบุ้งบ้านๆนะคะ อันนี้คือกันคันจองนะ ผักคันจอง เปรี้ยวหลับนะคะ เขาไม่อยู่ เขาไปทำมันนะคะ เขาไปทำมันส่วนเปรี้ยวหลับ ไม่ได้แวะกินบ้านม่วงเนาะ ไปทำมันที่บ้านม่วง เอาไว้กับคุณหมออยู่นะคะ ไม่ได้แวะกินก็เลย มากินที่บ้านนะดีนะคะยังมีรถเจ๊ดวงอยู่ อันนี้ลูกชิ้น ลูกชิ้นนึ่งนะคะ อร่อย อ่ะอันนี้ยังไม่โดนน้ำจิ้ม ไปจุ่มเอาน้ำจิ้มก่อน สูงไป สูงไปนะคะเอาลงก่อน เอาขนมจีนล้างมือแล้วเด้อ ขนมจีนลงเลยนะ เอาบัง บังเอาไว้ตรงนี้ ขอล้างมือเลยด้วยจ้า ข้าวเช้าเป็นข้าวบ่ายนะ ไม่กินข้าวก็ดีเนาะ ไม่กินข้าวจะได้ผอม ได้แล้วพี่บ่ได้ขี้ไปพี่ขี้บ่เป็น พี่ขี้บ่เป็นพี่บ่ได้ขี้ไปมันเป็นจังสั้นบ่ <laughs> มันเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา พี่เลี้ยวบ่ได้เอาไปซ้ำพี่เลี้ยวยางเอา มากินข้าว มากินตำบักหุ่ง รถพ่วงเจ๊ดวง เจ๊ดวงดาวนะ จ้า ขอบคุณค่ะมาเด้อมาเด้อ ยืมรถน้องสุเทพนะคะ ไปเอารองเท้าที่นาลุงรองเท้าหล่นนะคะ หล่นรถพ่วง แต่ขับรถเขาไม่เป็นอีก ขับรถน้องสุเทพไม่เป็น ก็เลยเดินเอานะคะ อร่อยค่ะอร่อย บอกได้คำเดียวนะคะว่า กินแล้วอยากกินอีกเลยนะ กินแล้วอยากกินอีกวันหลังก็อยากกินอีก ข้าวเช้าเด้อค่ะ เอาล้นช้อน ช้อนใหญ่ไปล้นช้อน หก ผักคันจองก็จะนุ่มๆขมๆเนาะ ขมๆอำลำนะ แต่ไม่ขมมาก ไม่ขมเท่าสะเดา ผักคันจองสด แซ่บค่ะแซ่บหลาย วันนี้พี่เขาตำไม่เค็มเนาะ ออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะ คมความเค็มปานกลาง เปรี้ยวนิดนึงก็อร่อยนะคะ อร่อยอร่อย ใส่ขนมจีนเข้าไปพอดี ผักคันจองมันก้านใหญ่นะไม่ต้องม้วน กัดเลย เป็นตำปูนะคะ ส้มตำปู กินกับขนมจีนนะคะ ก็มีผักเคียงอีกอันนึงก็คือผักบุ้งยอดผักบุ้ง ม้วนนะคะ ยอดผักบุ้ง มันอ้าเนาะมันอ้าก็ต้องม้วน อร่อยมาค่ะ เรียบร้อย ที่ลูกชิ้นกลับนะคะ เย็นหน่อยนึงแล้วถ้าร้อนจะไม่อร่อยเนาะร้อนมากไม่อร่อย ให้เย็นๆนิดนึงนะคะ แซ่บหลายเด้อค่ะ